ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเคคุงนะครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกม Anime Fighter Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะได้ทำการเปิดให้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะหลังจากที่ปิดปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ของโลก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 ไปนะฮะไม่ใช่ <laughs> กระดกลิ้นเฉยโอเคครับทุกคน วันนี้นะผมก็เหมือนเดิมนะครับ จะมาทำการรีวิวตัวละครทั้งหมดเลยนะของเอ่อเมืองใหม่นะฮะที่มาจากการ์ตูนเรื่องเฟดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะว่าใช่ไหมนะทุกคน เหมือนเดิมครับ เราก็อยู่กันเหมือนเดิมนะ กับผมอีกครั้งหนึ่งนะกับเคคุงนะครับ มา เดี๋ยวเราจะไม่รอช้าไม่ชักช้า เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะอ่ะโอเค มาจากตัวแรกกันเลยนะครับทุกคนอ่ะนี่จะเป็นร่างธรรมดานะครับ กับร่าง shiny นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับว่า skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนลลลลโอเค อ่าเอฟเฟกต์นะฮะ เราจะมาดูกันว่าโทรศัพท์ผมจะ frame rate ตกไหมนะฮะ จะกระตุกไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับ skill ตัวเอ่อร่างธรรมดานะครับ อันนี้น่าจะเป็น common นะ อะไรอะธนู ยิงธนู แค่นี้ <laughs> โอเค อีกที ชึบ มีเอฟเฟกต์อะไรครับ ยิงธนูเฉยๆโอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งครับ อ่ะ ลองดูนะฮะ มาครับ มีอะไรเปลี่ยนไหม ธนู อ๋อ ธนูเปลี่ยนนะครับ โอเค ก็เปลี่ยนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าปล่อย skill พร้อมกันเนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะทุกคน ฟึบ มา เอฟเฟกต์ไม่อลังการนะครับ เราซูมอยู่ใกล้ๆ ไหนดูสิ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวบอกว่าอยู่ในป่า ตูม เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับทุกคน นะ มาแล้วนะครับ อันนี้ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับทุกคน อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ผมก็มานะทุกคน <laughs> เหมือนเดิมนะฮะ ผมก็ยังไม่มีตัว secret นะครับ ผมนั่นก็คือตัวลับนั่นเองนะฮะ ยังไม่มีนะฮะ อันนี้เอฟเฟกต์เป็น โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู shiny นะครับว่าสี skill จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหรือสีดำหรือเปล่านะครับ เรามาดูนะฮะ แล้วแต่นี้ skill เร็วมากเลย อ๋อ สีเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าว่า skill พร้อมกันนะฮะ ไป ชึบ โอเคครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม มีแต่ยาสีฟันนะฮะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น โอเค <coughs> ได้สักทีนะฮะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันเลยนะครับทุกคน มา เรามาดูจากตัวธรรมดาก่อนนะครับ เอฟเฟกต์จะอลังการไหมนะ อันนี้ผมผมก็มาดู skill พร้อมกับทุกคนเลยนะฮะ โอ้ ก็ได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว shiny นะครับ ไม่มีเปลี่ยนครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill พร้อมกันครับ ฟึบ โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับทุกคน อ่ะ ต่อไปจะเป็น อ่า เฮ้ย ตัวนี้เท่ โอเค แต่เราจะมาดู skill กันนะครับว่าจะเท่ไหม อืม อ่า ไป ตัวแรกนะครับ โอ้ย skill สวย โอ้โห เฮ้ย skill เท่อยู่ skill เท่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ตัวนี้ทิ้ง สีขาวออกม่วงๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่านี้จะเป็นสีดำหรือสีน้ำเงินนะ สีเดียวกันเลย โอเค อ่ะ เราดู skill พร้อมกันครับ โจ๊ะ โจ๊ะ โอ้โห เท่ อ่ะ ต่อไปนะฮะ เราก็จะมาดู Legendary นะครับ โอเค อ๋อ อ้าว เดี๋ยว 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 รีบ รีบ <laughs> โอเค อ่ะ ไปครับทุกคน มา วู้ อ้าว ชาร์จอย่างเท่ ปล่อยยังกับมดตด <laughs> เอาใหม่ครับ อีกทีหนึ่งฮะ โชเดะ โอ้โห โอเค สรุปว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ อ่ะ เราดู skill พร้อมกัน เอา เหลือ อึ๊บ โอเค โชะ โอ้โห ต่อไปนะครับ ก็ถึงตัวเอกของเราแล้วนะฮะ นั่นก็คือตัว มิสติก นั่นเองนะครับ มา ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเยอะนะครับ shiny กับตัวธรรมดาก็จะมีทรงผมที่ที่เกือบจะหลุดออกจากหัวนะฮะ <laughs> ทรงผมที่เกือบจะหลุดออกจากหัวนะครับ เออทรงนี้ยังดูเท่กว่านะฮะ แล้วก็ชุดที่ไม่มีออร่ากับเหมือนชุดโดนไฟเผานะฮะ อันนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันเลยนะฮะ อ่ะดูจากตัวธรรมดาก่อนนะครับ Mystic ธรรมดานะครับผมว่าต้องอลังการแน่เลย เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเงาอะไรวะ เฮ้ยฝนตก โอ้ยเท่นะ เฮ้ยแต่ frame rate ก็ไม่ตกเลยโอเคมากเลยนะ โอเคต่อไปเราจะมาดูตัว Mystic shiny ครับอ่ะเมื่อกี้เป็นสีเหลืองนะครับดูนี้จะเป็นสีเหลืองไหมไปดู อ๋อนี่เป็นสีแดง เออได้อยู่สีแดงแต่ผมคิดว่าสีเหลืองสวยกว่าทุกคนคิดว่าสีอะไรสวยกว่าครับระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยพร้อมกันดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองปล่อย skill พร้อมกันนะครับระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะครับว่าอันไหนจะเด่นกว่ากันนะฮะทุกคนอ่ะไปเหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้ตัว secret นะฮะยังไม่ได้ตัวลับเลยนะฮะเฮ้ยสงสัยจะไม่มีบุญอีกแล้วนะฮะมาแล้วฟึบโอ้โอ้โหโอ้โห frame rate ตกเลยอ่ะโอ้โห skill ก็ตกจัดเลยโอ้โหมอนตายเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะเราประมาณนี้นะฮะก็มาให้หายคิดถึงกันนิดนึงนะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ See again yesterday อย่าลืมเป็นแล้วในนะฮะเจอกันครับ <laughs> แต่เอกไม่ว่าอะไรหรอกอืมใช้ได้ใช้ได้โอเคโอเคพูดเองเออเองทั้งนั้น